หนึ่งคือ ที่เรามาวันแรก คือที่ไหนนะ
ยี่สิบห้า
วัด
ยี่สิบสี่แต่เราเริ่มยี่สิบ
ค่ะ
เอ่อวัน
ยี่สิบห้า
วันแรกเนี่ยเราได้ไปที่อนุสาปุระ
ค่ะ
ใช่ไหมวันที่ยี่สิบห้าเนาะแต่เรายังไม่ได้เข้าไปสักการะวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเราเริ่มได้สักการะคือตั้งแต่มหาเจดีย์สุวรรณมาริกาใช่ไหมต้นพระศรีมหาโพธิ์สองถูปารามสาม
ถูปะราม
จริงๆมีอภัยคีรีเชตวันด้วยแต่เราไม่ได้ไป นะก็ไปสามแห่งแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่มหินตะเลเป็นสี่ใช่ไหม
สี่
แล้วก็ เราได้ไปที่ไหนอีกนะ
เขี้ยวแก้วพระเขี้ยวแก้ว
ที่พระเกี้ยวแก้ว
อ๋อ
เป็นห้า แล้วก็สริปทะเป็นที่หก
สิปทาเป็นหก
แล้วก็ที่นี่เป็นที่แปด
เจ็ด ที่เจ็ด
แล้วที่
ที่เจ็ดไหม
เออที่เจ็ดเนาะโทษโทษที่เจ็ดที่แปด
ที่เจ็ดค่ะ
เรา ไม่ได้รวม
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ขาดขาดที่ไหน
มหิยังคณะ นะจริงๆยังขาดมหิยังคณะที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาครั้งแรก
ที่ไหน
ที่อยู่ทางทางภาคใต้ของของของศรีลังกา
อ๋อ
ต้องไปทางใต้ส่วน นาคาทีปะอยู่ทางภาคเหนือของศรีลังกา ซึ่งอยู่เหนือสุดเลยอยู่ติดกับอินเดีย ทางนู้น ใช่เป็นเกาะลักษณะมันเกาะจริงๆเลยอาตมาไปมาแล้ว ใช่ใช่ ตรงนั้นเนี่ยที่มหิยังคณะเนี่ยก็คือเป็นปฐมเจดีย์ที่บอกว่ามีรัตนเจดีย์อยู่ภายใน ที่ว่าสร้างกันต่อต่อมาหลายหลายยุคหลายสมัยมากๆเลยเป็นปฐมเจดีย์ของศรีลังกา
ที่เก็บพระเกศาธาตุใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ไม่ใช่ เราเรามีคือปฐมเจดีย์จริงๆเนี่ยก็คือที่มหิยังคณะเจดีย์ที่เก็บพระเกศาธาตุ แล้วก็ ที่ถูปารามเนี่ยถามว่าเป็นปฐมเจดีย์ไหมเป็นปฐมเจดีย์เหมือนกันแต่นับจากพระพุทธเจ้านะ
เสด็จรับของ
กุกุสันโธนะนับจากพระพุทธเจ้ากุกุสันโธ
อ
อ๋อื
ม
นะเพราะว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยก็เสด็จมาประทับที่นี่ด้วยนะโยม
พระพุทธเจ้าองค์แรก ที่นี่อ๋อ
อ๋อ
เคยทุกๆพระองค์เลยท่านบอกว่าในนั้นท่านบอกว่าทุกๆพระองค์ก็เสด็จมาประทับที่นี่ ด้วยคำอาราธนาของพญานาคผู้มีศรัทธานี่แหละ
อืม
มาเสด็จมาแสดงธรรมเหมือนกับที่เมืองอนุทาปุระเหมือนที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์เหมือนที่ถูปารามเลยดังนั้นสถานที่นี้จึงเป็นสถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่งในวันนี้ นะที่เราได้มานั่งมาเหยียบเผลอๆเนี่ยสถานที่เรานั่งหรือเหยียบเหมือนกับในพระเชตวันหรือเหมือนในเมืองพาราณสีที่ เดินไปตรงไหนเหยียบไปตรงไหนเหมือนในคัมภีร์ท่านบอกมีแต่รอยเท้าของพระอรหันต์เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ เราก็ตั้งความปรารถนาให้เราได้พ้นจากความทุกข์ได้การจากอานิสงส์ที่เราได้มาปฏิบัติบูชาอามิสบูชาทั้งหลายเนี่ยน้อมใจยกจิตเราขึ้นสู่ วิปัสสนา ขึ้นสู่ความหลุดพ้นจากสังสารวัฏ นะเพราะว่าเราสังสารวัฏเรายังเรายังไม่รู้ที่สุดเรายังไม่รู้เราจะไปที่ไหนแล้วเราจะมาจากไหนเราก็ยังไม่รู้แต่เราให้เราอยู่กับปัจจุบันว่าเราจะ ทำกุศลอย่างไรจะเจริญกุศลอย่างไรแล้วกลับไปแล้วเราจะสามารถทำกุศลให้ต่อเนื่องได้ไหมอันนี้สิ่งสำคัญมากๆอันนี้ก็ขออนุโมทนากับโยมทุกคนแล้วก็ขอพูดนะความในใจอย่างหนึ่งว่าขออนุโมทนาแล้วก็ นะอาตมาประทับใจนะในกลุ่มนี้กลุ่มที่มาเนี่ยเพราะว่า คณะพระอาจารย์ด้วยคณะพระอาจารย์ด้วยแล้วก็คณะญาติโยมที่มาด้วย เพราะปกติอาตมาไม่เคยรับปากว่าใครจะไปไหนกับใครที่ไหนอาตมาก็จะอยู่ในในที่หลีกเร้นของอาตมาไม่สอนหนังสือก็ทำกรรมฐานก็อยู่แค่นี้อาตมากิจของอาตมา
<chuckles> สาธุ
อาตมาจะแม้แต่โยมไกด์ที่เขาจะนิมนต์อาตมาไปคณะอื่นอาตมาไม่รับปากอาตมาไม่ไปเลยอาตมาบอกอาตมาไม่ใช่
สาธุ
คณะ พระที่เขาจัดทัวร์จัดจัดอะไรที่เขาทำกันที่อินเดียที่เขาจัดรับจ้างไม่ใช่อาตมาไม่ใช่แบบนั้น นั้นเราเน้นเรื่องของการภาวนาเรื่องของการเข้าถึงนะเข้าใจอย่างเงี้ยแล้วพวกโยมทั้งหลายที่มาเนี่ยอาตมาก็โมทนาด้วยที่เห็นมีความตั้งใจมีศรัทธานะที่มั่นคงในพระรัตนตรัยแล้วก็ นะอาตมาเชื่อว่าทุกคนทุกโยมมีความเข้าใจเรื่องของธรรมะได้ยินได้ฟังธรรมะที่เป็นพระสัทธรรมจากครูบาอาจารย์แล้วก็มีการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องเหมือนที่โยมถามว่าปฏิบัติธรรมคืออะไร
สาธุ
ใช่ไหมนั่นแหละเรามีการปฏิบัติที่ถูกต้องตามหลักอริยมรรคเป็นต้น
สาธุ
นั้นเนี่ยสิ่งเหล่านั้นแหละเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาแก่พระพุทธเจ้า นะอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนนะขอ
สาธุ สาธุ
อนุโมทนาบุญกับอาจารย์ด้วยค่ะ
สาธุสาธุ สาธุค่ะ
เพราะนั้นก็เราจะได้กลับกลับเนาะเพราะว่าเพราะว่าเราก็เราจะต้องมีไปอีกที่หนึ่งไปที่ศูนย์หนังสือของพระอาจารย์มันจะเป็นศูนย์
ค่ะ
สาธุค่ะ
หนังสือพุทธศาสนาแล้วก็มีคนคนแต่จะเกี่ยวกับพุทธศาสนาหมดนะของฝากก็จะเป็นเกี่ยวกับพุทธศาสนาวันนี้จะมาเลยว่าแคนเซิลไปตลาดดีกว่าดีไหมโยม
อืม ดีเจ้าค่ะ
ดีเจ้าค่ะ
ดีค่ะ
ไม่ไปช็อป
เพราะว่า
ไม่ไปช้อปปิ้งเจ้า
เจ้าค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไปตลาดเนี่ยเราก็จะใช้เวลานานแล้วก็
ไม่ไปเจ้าค่ะ
มันก็จะเกิดโลภะมากด้วย
ใช่เจ้าค่
สาธุเจ้าค่ะ
อย่างนี้เรามาที่วัดเนี่ยเรายังเกิดเกิด
ะ
<chuckles> พระอาจารย์ยิ้ม
เกิดกุศลได้ง่ายๆใช่ไหม
ใช่ไหม พระอาจารย์
พระ
เดี๋ยวเราจะ
คิด
อาจารย์ยิ้ม
ออกจากนี่เราไปที่ศูนย์หนังสือก็เกี่ยวกับพุทธศาสนาออกจากวัดเราก็ไปที่วัดคงคารามเสร็จแล้วไปทำธุระอาบน้ำใครอยากอาบน้ำไปอาบน้ำได้
อ๋อ
ที่วัดคงคารามที่เห็นอยู่ วัดที่เรา
อ๋อ
ก็แจ้งทางวัดไว้แล้วแล้วก็ทางวัดบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมน้ำปานะให้โยมทุกคนเลย
สาธ
ให้เราได้ไปอาบน้ำไปทำธุระส่วนตัวที่นั่นด้วยพักอิริยาบถแล้วก็เราก็ไปทานข้าวที่สนามบินแล้วก็เดินทางกลับ
ุ สาธุ
สาธุค่ะ
ดีไหมโยม
ดีเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะสาธุค่ะ
สาธุโมทนาให้ตัวเอง
ส
ส
ด้วย
า
าธุ